ติบโตอย่างมีเสถียรภาพเหมาะสำหรับใครที่ต้องการความแน่นอนวิธีเลือกหุ้นปันผลไม่ให้พลาด สวัสดีครับทุกๆคน แปด นาทีนับจากนี้อยู่กับเรา Passive Wealth ทุกคนจะได้แนวคิดทางการเงินจากมนุษย์เงินเดือนสู่เศรษฐี Passive Income มาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันกับเรา Passive Wealth เผยกลยุทธ์สร้างกระแสเงินสดจากปันผลหุ้นและกองทุนรวม เบื่อไหมที่ต้องทำงานหนักแค่เพื่อใช้หนี้ หรืออยากมี Passive Income ที่มั่นคงโดยไม่ต้องเสี่ยงสูงใช่ไหม คลิปนี้จะพาไปดูวิธีเปลี่ยนเงินออมเป็นเงินทำงานด้วยสองเครื่องมือการเงินดั้งเดิมที่มั่นคง นั่นก็คือหุ้นปันผลและกองทุนรวม กดติดตามและกดกระดิ่ง คุณอยากหยุดทำงานแต่เงินหยุดด้วยใช่ไหม ถ้าคำตอบใช่ คุณต้องรู้จัก Passive Income ที่มั่นคง หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า Passive Income คือการรวยเร็ว แต่จริงๆแล้วมันคือการสร้างรายได้ที่คุณไม่ต้องใช้แรงงานแลกกับเงินตลอดเวลา มันคือการให้เงินของคุณทำงานแทน หัวใจสำคัญก็คือความมั่นคงที่ไม่ใช่ความเสี่ยงสูง และจะสร้างความมั่นคงยังไง เราจะเน้นไปที่การลงทุนแบบดั้งเดิมสองอย่าง หนึ่ง หุ้นปันผลของบริษัทใหญ่ที่จ่ายสม่ำเสมอ สอง กองทุนรวมที่มีมืออาชีพคอยบริหาร การลงทุนเหล่านี้เน้นกระแสเงินสดที่ไหลเข้าบัญชีคุณอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่การเก็งกำไร กุญแจสู่ความสำเร็จนั่นก็คือวินัยและเวลาที่คุณจะต้องเริ่มเก็บเงินและลงทุนอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน และปล่อยให้ปันผลที่ได้มานั้นทำงานต่อโดยการลงทุนเพิ่มเพื่อให้เงินเติบโตแบบทบต้นจำไว้ว่าเงินออมที่ดีไม่ใช่แค่เงินที่อยู่ในธนาคาร แต่มันคือเงินที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นเครื่องจักรผลิตเงินสำหรับคุณ ถ้าอยากรู้ลึกว่าหุ้นปันผลกับกองทุนนั้นต่างกันยังไง กดติดตามและดูคลิปเต็ม แปด นาทีของเราได้เลย สร้างกระแสเงินสดด้วยหุ้นปันผล การลงทุนแบบดั้งเดิมที่มั่นคง คุณเคยฝันถึงการมีรายได้เสริมที่ไม่ต้องใช้เวลาทำงานเพิ่มไหม นั่นแหละครับ ก็คือพลังของการเงินที่ชาญฉลาด เราจะมาคุยกันถึงเครื่องมือที่แสนคลาสสิก แต่ทรงพลังที่สุดในการสร้างรายได้แบบ Passive Income นั่นก็คือหุ้นปันผล หุ้นปันผลคืออะไร พูดง่ายๆนะครับ ก็คือการที่เราเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของบริษัทที่มั่นคง และบริษัทนั้นจะแบ่งกำไรให้เราในรูปแบบเงินสดเป็นประจำ นี่คือการลงทุนแบบดั้งเดิมที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ ทำไมถึงมั่นคงล่ะครับ ก็เพราะว่าเราเลือกบริษัทใหญ่ที่มีกระแสเงินสดดี และมีประวัติการจ่ายปันผลที่ต่อเนื่องยาวนาน พวกเขาไม่วู่วาม แต่เติบโตอย่างมีเสถียรภาพ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการความแน่นอนในพอร์ตการเงิน วิธีเลือกหุ้นปันผลไม่ให้พลาด การเลือกหุ้นปันผล ไม่ใช่แค่ดูอัตราปันผลที่สูงลิบลิ่ว แต่ต้องดูคุณภาพของบริษัทด้วย นี่คือ สาม ข้อที่คุณต้องโฟกัส หนึ่ง ความสม่ำเสมอ บริษัทจ่ายปันผลต่อเนื่องไหม และจ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่า สอง กำไรที่แท้จริง บริษัทมีกำไรมากพอที่จะจ่ายปันผลโดยที่ไม่กระทบการดำเนินการไหม อนาคตของธุรกิจ ธุรกิจของเขายังมั่นคงไปอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าหรือไม่ จำไว้ว่านี่คือการลงทุนแบบดั้งเดิมที่ต้องอาศัยการวิเคราะห์พื้นฐาน ไม่ใช่การเก็งกำไร พลังของเงินทบต้น สิ่งที่ทำให้หุ้นปันผลยอดเยี่ยมนั่นก็คือพลังของเงินทบต้น เมื่อคุณนำเงินปันผลที่ได้รับไปซื้อหุ้นเพิ่มในบริษัทเดิม นั่นก็คือการเร่งให้พอร์ตการเงินของคุณเติบโตเร็วขึ้น เร่งให้คุณมี Passive Income ที่เร็วขึ้น ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนเงินออมให้เป็นเครื่องผลิตเงินสดที่มั่นคง หุ้นปันผลคือจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการลงทุนแบบดั้งเดิม เพื่ออนาคตทางการเงินของคุณ เปลี่ยนเงินออมให้เป็นเงินที่ทำงานได้จริง เรามาดูวิธีเผยเงินออมเป็นเครื่องมือสร้าง Passive Income กันดีกว่า คุณรู้ไหมว่าเงินออมที่คุณฝากไว้ในธนาคารเฉยๆนั้นกำลังถูกเงินเฟ้อกินไปเรื่อยๆ ถึงเวลาแล้วที่เราจะหยุดใช้แรงทำงานหาเงินฝ่ายเดียว แต่ต้องให้เงินของเราทำงานแทนเราบ้าง ช่วงนี้จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนเงินออมให้เป็นเงินที่ทำงาน ก้าวแรกตั้งเป้าทางการเงินแบบ Passive Income คือการเปลี่ยน mindset ทางการเงินก่อน เงินออมไม่ใช่แค่เงินสำรองฉุกเฉิน แต่มันคือเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็น Passive Income ในอนาคต สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ หนึ่ง จัดสรรแบ่งเงินออมส่วนหนึ่งออกมาเป็นเงินลงทุน ต้องเป็นเงินเย็นนะ สอง ตั้งเป้าหมาย อยากสร้างรายได้ เดือนละเท่าไหร่จากเงินก้อนนี้ เครื่องมือที่หนึ่งและสอง หุ้นปันผลและกองทุนรวม เครื่องมือแรกก็คือหุ้นปันผล การที่คุณได้เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ที่มั่นคง แล้วรับค่าเช่าเป็นเงินปันผลทุกปี นี่ก็คือกระแสเงินสดที่ชัดเจน เป็นการลงทุนแบบดั้งเดิมที่เชื่อถือได้ สอง กองทุนรวม เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาศึกษา คุณแค่รวมเงินกับคนอื่น แล้วให้ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพไปลงทุนให้ เน้นกองทุนที่จ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ ให้มี Passive Income เข้ากระเป๋าเรา วินัยและการทบต้น เคล็ดลับสู่ความสำเร็จของการสร้างรายได้ก็คือ วินัยและเวลา คุณต้องลงทุนอย่างสม่ำเสมอด้วยวิธี ซี ดี เอ และที่สำคัญที่สุดคือนำเงินปันผลที่ได้กลับไปลงทุนต่อ นี่คือพลังของการทบต้นที่จะเร่งเงินให้ทำงานหนักขึ้น และพอร์ตการเงินของคุณก็จะเติบโตแบบก้าวกระโดด จำไว้ว่าการสร้างรายได้แบบ Passive Income ที่มั่นคง เริ่มต้นจากการตัดสินใจเปลี่ยนเงินออมที่นิ่งเฉย ให้เป็นเงินที่ขยันทำงานแทนคุณ อย่าปล่อยให้เงินเฟ้อกินเงินคุณอีกต่อไป ประเภทที่เราควรจะเน้น เน้นกองทุนรวมที่เน้นจ่ายปันผล หรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ริส เพื่อให้ได้กระแสเงินสด วิธีเลือกให้ดูที่นโยบายกองทุน ดูค่าธรรมเนียม ดูผลตอบแทนย้อนหลังที่สม่ำเสมอ ขั้นตอนการลงมือเปลี่ยนเงินออมเป็นเงินทำงานจริง จัดสรรเงิน แนะนำว่าให้แนะนำสัดส่วนเงินออมที่จะมาลงทุน เน้นเป็นเงินเยน ลงทุนแบบสม่ำเสมอเพื่อลดความเสี่ยงสำคัญมากสำหรับมือใหม่ แนะนำให้ใช้เงินปันผลหรือผลตอบแทนที่ได้กลับไปลงทุนต่อ เพื่อเร่งการสร้างรายได้แบบ Passive Income สรุปใจความสำคัญ Mindset ที่ถูกต้อง หุ้นปันผล และกองทุนรวมเท่ากับรากฐานที่มั่นคง Mindset ของการเงินก็คือการลงทุนระยะยาวต้องใช้เวลาและวินัย ไม่ใช่การรวยเร็ว ย้ำอีกครั้งว่าวิธีนี้ทำให้เงินทำงานแทนเราได้จริง คำถามทิ้งท้ายสำหรับเพื่อนๆทุกคน คุณจะเริ่มให้เงินทำงานแทนคุณวันนี้เลยไหม กดไลค์ คอมเมนต์ แชร์คลิป กดติดตามช่องไว้ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคน วิดีโอนี้เป็นเพียงการนำเสนอแนวคิดความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับทางการเงินและการสร้างรายได้ Passive Income เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน การลงทุนหรือคำปรึกษาทางกฎหมาย โปรดศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนหรือดำเนินการใดๆ